ยัมปิมายังพันเตวิสุงวิสุงลักขณทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุลาเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปาทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคะสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สา มาจโลกาธิปติสหปฏิกัตอัญชลีอันทิวลังอายาจถา สันติทะสัตราประชักขะ ชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
วิญญาณอยู่แถวนี้นะเดี๋ยวพระจะเทศให้ฟังเลยนะหลายๆองค์เทศพร้อมกันเลย นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะไม่ต้องเปิดกุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัปยากตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมา ทุกขปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินานุปาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมา วิจารมาตาธรรมา วนายมหาสัพพเหตุกาธรรมาเทวทัสเนนะภาวนายมหาสัพพเหตุกาธรรมา อาจยคามิโนธรรมาอาจยคามิโนธรรมาเนวาจยคามิโนนาปจยคามิโนธรรมาเสขาธรรมาอเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมาปริตาธรรมามหาคตา ธัมมา อัปปมาณาธัมมาปณิตาลัมมนาธัมมา มหาคตาลัมมนาธัมมาอัปปมาณาลัมมนาปัจจุบันนาธัมมาอติตาลัมมนาธัมมาอนาคตาลัมมนาธัมมาปัจจุบันนาลัมมนาธัมมาอาชาตาลัมมนาธัมมาปหิทาลัมมนาธัมมาอาชาตปหิทาลัมมนาธัมมาสติทาสนะสัพปฏิฆาธัมมาอติทาสนะสัพปฏิฆาธัมมาอติทาสนะปฏิฆาธัมมา
งานนี้ไม่มีซอง
เหตุปัจจโย อารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสัจจาตปัจจโยกัญญมัญญปัจจโยเนสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกามปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชาตปัจจโยมาคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยตติปัจจโยนาติปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ตอนนี้ก็ได้ เดี๋ยวเขาแจกดอกไม้นะ ให้
เอายัง
เอาเลยครับ
อานิจจ วัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน ตุปาชิตวานิโรธันติเตสังโฆปัสสโมสุโข อานิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน ตุปาชิตวานิโรธันติเตสังโฆปัสสโมสุโข อานิจจวัตสังขา อุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรธันติเตสังอุปัสสโมสุโข
นานถวาย
ขอเชิญนะ
ถวายเดี๋ยวเราตามสุดเข้าไปให้พระหดขา
ส่งมาส่งไว้
ส่งได้
ได้ไวขึ้น
จะได้ปัจจัยด้วยเลยผมตามขออนุญาตหดขาหน่อยได้ไหม
อันนี้ไว้ที่หลัง
พระต้องจ่าย
อันนี้ไม่ต้องอันนี้ไม่ต้องอันนี้ไว้บนโน้นเลย
ครับครับครับทีนี้ ด้วยน้ำใจนะต้องรับนะทำไมรับโกรธกันเลยทุกรูปนะครับ
ไอ้จะโกรธทำไมเล่า
มีมนต์รับสักน้อยก็ยังดีพวกนี้
นี่หน่อยเมื่อไหร่แล้วถึงเยอะ
หน่อยก็ยังดีครับนี่ด้วยน้ำใจครับ น้ำใจนะให้ผมผ่านจริงครับ
ให้ก็ดีที่สุด
จบไม่มีญาติมีมนต์รับต้องรับไม่รับก็รับไปก่อน ก็รับไปก่อนสิจะยังไงก็รับไปก่อนเนาะ คนไม่มีญาติรู้กันนะครับรับไปก่อนรับไปก่อน
แล้วก็ไปกู้นะ
หมดรับเลย ไม่ได้เดือดร้อน
เด่น รับนี่นะผมเข้าไปได้
200
เด่นเด่น
เอาไว้ก่อนก็ได้ ไว้ก่อนก็ได้ไม่
ก่อนก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวรับของรับของก่อน
พอดี
อาโยม
จากพระอีก
รับพรอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้อาโยมที่เสียชีวิตแล้วนะจำชื่อได้ไหม
อะไรวะชื่ออะไรวะ
ชื่ออะไร
พระพูด
เอาตั้งใจนะโยมนะ
ตายต่อเราที่มีพี่น้องนี่
สอนละลำเนี่ย
ไม่ใช่
ฮะ
สำเร็จลำสำเร็จลำ
สำเร็จ
สำเร็จแล้ว
เอาตั้งใจตั้งใจ
จ้า
ยะถาวะริวะหาปุราปะริปุเรนติ สาครังเอวะเมวะอิโตตินัง เปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะละโสยะถามณิโช เตละโสยะถา เตโย วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินัสตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสเนจังพุทธ จายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติกายุปโนสุขัง ภะลังติเมอากาติเม ยาติเมอาสกาจะเมเปตานาตาติตาตาจาปุเตกตมโนสตาตหิตุนาควาโส Upāyā vañca paridevanā, kataṃ petānamatthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.
เอ้า กราบพระพร้อมๆ กัน นะครับ Arahaṃ sammāsambuddho
bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi.
Svākkhāto
bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. เด่น ยกขันน้ำมนต์ให้พระครูครับ เราจะไปแล้วลูก
จับยัดไว้ที่เดียว
ไอ้นี่นะ
เดินจับยัด
เอาของ
ไว้นั่นแหละ ไว้บนโต๊ะเนี่ย
เนี่ยนะ
เนี่ย
เดี๋ยวก็บอกหายยัง ไม่หายจะต่อเลย
นี่โดนหนักแล้วเนี่ย คนนี้ไม่โดนหนักแล้วเนี่ย
ไอ้เอ๊ะ
จ๊ะ
พรุ่งนี้ซื้อไอ้นั่นมาทำบุญไอ้ 7 วันให้ด้วย
เออ
ซื้อไปเข้าห่อเข้าอะไร
เออ เข้าใจ เข้าใจ
เอาไปซื้อแล้วลูกน้อง น้องเลยซื้อแล้ว
ไม่เอา อันนี้เอา แหม
เราให้แล้วเราให้แล้ว
ไม่มีปัญหา
ให้ไปแล้วเล่าอ่ะ
เดี๋ยวพูดถึงเล่าที่ท่องผิดเลย
อย่าท่องคาถาผิดหมาที่ร้ายอีก
นี่เอาเสร็จตรวจหน้าไฟไหม หมดเลย
ไม่มีอย่างนี้เลยอย่างนี้เลยนั่นทางนี้ถือว่าหรูแล้ว
มีตั้งไฟอีก
จะไม่เอา
ได้หน้าไฟให้ด้วยเลย
นี่ถือว่าหรูแล้วไม่มีญาติอ่ะ ทำให้อย่างนั้นนี้ก็
อะไรไม่มีอะไร
คุยให้พ่อเขา
จะรีบไป แต่
โอ้โหฟังพระก็ทำน้ำมนต์ท่องไม่ถูกเลยบอกให้
ก็อยู่พูด
เรียบร้อยครับขั้นตอนต่อไปตะกี้บอกอาจารย์ครับ
เอาเลยให้พระก่อนพระก่อน
ว่า มาแล้ว
สาธุเด้อ อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปัสโมสุโข
ไปแน่
เอาอีกทีนี่ไปแค่นี้เอา
ปกติไม่เคยต่อนายกต่อแบบโบราณจำไว้ นายกจำไว้นะ
วางที่นี่วางที่นี่วางที่นั่นวางที่นั่นเนี่ย
ไปดีมาดีนะโยมนะไปเหมือนกันแหละพระเพิ่ก็ไปเหมือนกันแหละโยม
ได้ไป
เลย
จ้า
เอาพระคนนิมนต์พระ
อันนี้มนต์พระจูงก็
ครับ
ไม่จูงแล้วศพไปจูงอยู่บนเมรุจะไปจูงไงก็
เฮ้ยมึงเอาไอ้อ้อนมึงเอาเลขให้กูด้วยนะ ไอ้เลขฝาลงอ่ะ
นี่เก็บโต๊ะลงนี่
เลขฝาลงนะ
จอ
บอกกูด้วย
เลขฝาลงจอ
บอกให้แล้ว
จอใช่ไหม
ถือคนละตัวแล้วจะได้หมด
สูงนะ
ถือคนละตัว
ญาติโอ้ยการว่าพี่น้องใช่
พาดนะไปสู่ตินะไปดีนะพาดนะ
ข้างล่างเนาะ
นี่ถือเก้าอี้ไปด้วยนี่
นะพาดนะ
ลงไปทางนี้เลย
นะ ชาตินี้ลำบากนะลูกเมียก็ไม่ดีนะเขาไม่รักแล้วนะ นะหาที่อยู่ดีๆตรงไหนดีก็เอา
ไป ไม่เกินอีก15 นาทีมันต้องพูดลำทำเพลง ไป
นายกนี่ทำดีว่ะ
สบายแล้วเพื่อน
ง่ายดีจังเดี๋ยวต้องเชิญมาใหม่
ถ้าไม่มีญาติเชิญมา ถ้ามีญาติไม่เอาผมตี ลงเมนไปตัน ก็จะมาตรวจจะตรวจแล้วผมต้องปล่อย ไปก่อน ไปดูสุขติคติ รู้ใจเฮ้ย นั่นตาตา
ยังปลูกไม่ได้เลยเนี่ย
ให้ไปแล้วข้าก็เลย จบ เอาถึง
ดึงดิ
เอาสายสิญจน์ออกหรือยังนะดึงสายสิญจน์ออกนะ
ยกแล้วยกแล้วดึงไม้นี่ออกมาดึงออกมาดึงไอ้นี่ออก
ระวังมือ
นั่นแหละ
ไป
181
ไปเลยมึงลุกไปสู่สุคติสุคติ
ดีให้เผา
ได้เผาอ่ะ
เดี๋ยวก็ใส่เดี๋ยวก็ใส่
เสื้อผ้ามัน
มีใบโรงพยาบาลใบตำรวจหมดแล้วทำมาหมดแล้ว
ไอ้เนี่ยก็เรื่องมันกลัว
เขาไม่มาไม่มาพวกนั้นไม่มาโวยวายแล้ว
มีใบ
ตามหาญาติญาติไม่รับคนก็ดู
สองชิ้น
ไปเผื่อ
ไว้เผื่อดีอะไร ปัญหาข้างหลัง
เดี๋ยวรอ
ไม่หมดเลยนะหอบไปเลยเนาะ
ไปได้เพื่อน
เดี๋ยวได้
คนละหน่อย
เดี๋ยวเลยใส่นะ
มันไม่เปิดฝาโลงเลยอ่ะ
ยังไม่เปิด
ลง 3681
เปิดป่ะ ฝาโลงไม่เปิดนะ
3681กูพยาบาลราชการนี่แหละเมียเป็นนั่งซักเองนะ มีแป๊บนี้นั่งซัก ตากอายุเช้า ดีแล้วนะเขาลำบาก
ของใหม่จะเข้าไปด้วยยังไงนะ ฮะ ฮะ
อยู่กันอย่างนั้นแหละ ซักผ้าก่อนตายเนี่ยหัวทออะไรก็ซักเอง นั่งซัก นี่ยุดเมาหลับแต่ผ้านั่งซักผ้าแค่ ซักทั้งหมดเลย
ได้ แล้วบอกไปก่อนตาย นั่นน่ะ
ซักผ้าเนี่ยมันซักผ้านี่นั่งซักก่อนตายซักเองนะนั่งซักก่อนตายเนี่ย นั่งซักผ้านี่
เอาใส่ป่ะน่ะ
เดี๋ยวใส่
เอาใส่จะใส่เลยป่ะเรา ต้องถามเขานี่กูรู้อ่ะผมไม่รู้อ่ะใส่เลยไหมเราไม่ใส่
ซักก่อนตาย
เก่งจริงว่ะ ยกแมนไปเลย
นั่งเลย
ก็ตอบ
ตอบ รู้เรื่องนะ ยกก็ต้องช่วยเยอะนะ ไป ลูกเมียไม่เอาเลยลูกนี่โอ้ลูกน้ำเหมางานนะของโคกมีทั้งคู่เลยเมียเป็นคนท้องอีก
ไปหรือว่าเอายัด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 
เมียมีนะคนติดแน่คนติดไม่รับสาย คนอย่างนั้นคนติดไม่รับสาย แต่รู้ว่าไม่ขาดปรับเอา เนี่ยนะบอกเมียมัน ดูแลมานานแล้ว ทุกคน เข้าเขตพันธลักษ์ เยี่ยมบอก สบายเนี่ย สบาย
ไปเขาก็ไม่มีใคร